กับมาในตัวใกล้ละ
เห็นตัวจริงแล้วบาดนี้
อ่านกลายไปเอ้า
ระหว่างที่คุณลุงนะกำลัง
บ้านจำป่าว่าซั่นบ้านลุงพลอยู่แล้วซั่นขี่รถมากับพอดี
เอ่อร้องเพลงอยู่นะก็ FC ก็มาพอดีเลย
นั่นไปถ่ายรูปใกล้ตัวบาดิ
โทรศัพท์เบิ่ง แล้วว่าได้เกตลอดโทรศัพท์ก็ยังมาเกกันอยู่
หลานมันมักมักข้างน้อยๆสี่ขวบห้าขวบ มักข้างแนวนี่ ก็เลยถ่ายไปให้เบิ่งมันมัก
ว่านอนกับพวกไก่กัน
มันยามพี่น้องก็เลย
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับ
ละพ่อว่า
FC มาเยอะมากนะวันนี้
ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
ก็เป็นวันหยุดนะครับ
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา
เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็มาเยอะนะครับ
ประทับดง
ที่ทุ่งนานะครับ
จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิฮอกเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมที่สักขุนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญกูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไว้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย
มาเยอะแล้วนะครับวันนี้มาเยอะแล้ว
ลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดมีย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสิ่งข้อห้ามจำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเอ่ย
โอ้ เป็นเกียรติเลยนะครับ ลุงพลถ่ายรูปให้นะครับ จิมมี่เรื่องจริง
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู
ตัดผมรอเลย
ให้ เฟื่องฟู
เข้าค่ายไหม
สมปรารถนา
<laughs>
พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้นั่นบอนสวงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์
ห้านาที
โอ้
อืมได้อยู่เด้อ
ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย
ถ้างั้นมันก็ต้องตัด
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวย